สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม AM ฉบับ demo เป็นเกมที่ต้องเอาชีวิตรอด แนว horror นะครับ หลังเที่ยงคืน <laughs> ดูก็รู้นะว่าผีชุมแถวนี้ โอเค เราสามารถ control ครับ ซ้ายขวา มีไฟฉาย handbrake แล้วก็เกิดใหม่ สำหรับผมเกิดใหม่น่าจะใช้คุ้มประมาณหนึ่ง น่าจะใช้หลายครั้งอยู่ โอเคครับ อันนี้ก็คือบอกวิธีเล่นเนาะ มีที่ปัดน้ำฝนครับ แล้วก็มีวิทยุ FM กระจกหลัง แล้วก็กระจกข้าง จะเปิดทำอะไรล่ะ เปิดให้ผีเข้ามาหรือไง ที่ปัดน้ำฝน ฝนจะตกเหรอ อู้เสียงเพลงนั่นมันอะไรกัน ดูท่าทางจะเป็นเพื่อนของเราในยามดึกได้ดี แต่รู้สึกก็แอบหลอนเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรใช่ไหมอะไรแดงๆอ่ะ ไหนขอถอยหลังดูหน่อยสิว่ามีอะไร เอาทางตันน่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม้ล้มเหรอ ไม่น่าใช่นะ เหมือนหนังงูเลยอะ Damn ไปกันครับ อู้ เรามีไฟฉายกับไฟรถ น่ากลัวใช้ได้
Quartet, a beautiful old song that always reminds me of my father.
โอเค เขาบอกว่าให้เราสโลนะ
But tonight, I didn't play it because I'm feeling nostalgic.
มีข่าวด้วย ข่าวพักดึก
I played it because it speaks to something a lot of folks are buzzing about these days.
ข่าว พักดึก โอ้ shit man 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 man
If you've been watching TV or reading the headlines, you probably noticed
รถลื่นมากเลยอ่ะ เราต้องขับ
everyone seems to be talking about a man.
กระดึบกระดึบไปนะ อ๋อ นี่เพิ่มเสียงลดเสียงครับ
Angels in heaven, but my Father only.
เอา สุดๆเราจะได้ไม่เหงา
You see, only God
เอ้ย <laughs> ไฟฉายตาจีซัสเนี่ย
knows when the rapture will happen. No matter how convincing some of these predictions might sound, just remember they're coming from people,
โอเค อย่างน้อย เราก็มีไฟฉาย ตาจีซัสอยู่ เราไม่ต้อง กลัว สิ่งเลวร้ายที่จะมา
not the
ไม่เหมือนเรา ขับรถอยู่
doomsday event people said was looming over the horizon.
กับที่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
And guess what?
ฉันเริ่มกังวลนิดหน่อยแล้วนะ
Those predictions were happening 50 years ago too.
ว่าเราอยู่ในเขาวงกต หรือเปล่า
And now I'm an old man and can tell you from firsthand experience that nothing can.
ให้ตายเถอะ ฉันเวียนหัว
Jesus' sixth or seventh coming by now,
วิธีนี้ทำไมมัน ดูน่ากลัวจังอุ้ย
and that's in my lifetime alone.
ไม่มีอะไรใช่ไหม
So let's just say history hasn't been too kind to those dime store prophets.
โอเคพี่แจ็ค ครับผมยังไม่เจอ อะไร ผมยังไม่เจออะไร
But here's what I really want to get across, and I hope you're leaning in close for this one.
ผมยังไม่เจออะไรอันนี้ไฟ หลัง ไฟ หลังยังไม่มี
The rapture is not something to fear.
อย่า jump scare นะ
It's the fulfillment of God's promise to bring us home to Him for eternity.
หวังว่าคงไม่มีอะไร
Now, some of you might be thinking, but Todd, you can say that, but I don't feel ready.
เอ้ย เอ้ย what the fuck อะไรอะไร
It's too soon.
อะไร
Well, let me remind you of this.
ผมถามว่าเกิดอะไร
God's timing is you don't feel ready.
ขึ้น
Let me assure you,
แถวนี้ป่ารกทึบ จัด
He knows you are.
เฮ้ย มีเสา ไฟ
So don't let fear or uncertainty rob you of your peace.
ตามเสาไฟไป น่าจะมีไฟฟ้านะ
Keep your eyes on the Lord,
ทาง ชนบทเกินไม่มีไฟฟ้าสัก ต้นเสาไฟฟ้าสักต้น
trust His promise, and rest easy in the knowledge that His timing is always right.
มีเสา ไฟฟ้าแต่ไม่มีเสา ไฟ จะบ้าตาย อุ้ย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 เสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไร มีรถด้วย Oh shit man แล้วศพไปไหนแล้วเนี่ย เลือดนองเลย ทางนี้ได้ปะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เรามาผิดทางปะเราต้องไปอีกทางหนึ่งปะเมื่อกี้ คนบ้าอะไรมาทางแคบ น่าจะไปทางดีๆ แต่ว่าเมื่อกี้นี่เหมือนรถจะหนีอะไรมาเราก็เลยมาทางนี้ดีกว่าเนาะ ทางไหนอะ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายแล้วกันเนาะ เออ ตามสัญชาตญาณ เอ้ย อันนี้ก็มีทาง เราควรตรงว่ะ เอ้ยทำไมเสียงมันแปลกๆวะ ขวาอีกแล้วมันมีให้เลี้ยวผมว่าต้องลงทางแน่ มาทางนี้ดีกว่าย่าเสียงอะไร ช่วยด้วย ไปแล้วไปแล้วตรงอย่างเดียว เออ ชีด เสียงอะไรอะเสียงอะไร ไอ้เหี้ย มันใกล้มาแล้วมันใกล้มามันใกล้มาแล้วมันใกล้มาแล้วอ้า หวัดดี หวัดดี สวัสดีครับพี่แจ็ค ผมเจอหญิงสาว กลางป่า ผมว่ามันไม่ใช่คนแน่ ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหโดนแว็กหน้าดูดไปแล้ว นี่มัน เหี้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ทำอะไร เอ้ยช่วยด้วย เอ้ยออกไปนะไอ้ผีบ้า Jesus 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 ช่วยด้วยโอเค Lightning Lightning โอ้ จะบ้าตายอ๋ออันนี้พลังของ Jesus นะครับที่มอบให้เรา โอเคผมเชื่อในพระเจ้า ผมเกือบเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว โอ เค Red stop ครับ เสียงจะบอกว่า ดีหรือไม่ดีนะทางที่เราไป ก็มาลองดู ก็มาลองดูสิเว้ย ฮัลโหลเจ้าผีบ้าแกออกมาเดี๋ยวนี้นะ ฉันมี lightsaber ที่เป็นแสงอะ อุ้ยอะไรอะ โบสถ์คริสต์ ตรงนี้ มีแบตเตอรี่เหรอ โอเค แล้วไอ้ท่อบ้านนี่คืออะไรเนี่ยที่มันเหมือนงูปะ อุ้ยมันใหญ่จังอะ มันใหญ่มากเลยเราต้องตามมันไปไหม มาทางตัน เอา เราจะให้เราไปสายหนี <laughs> เดินไปไหนเนี่ย จะบอกนะว่าทางนี้ โอเคเข้าป่าอีกแล้วเข้าป่าเข้าดงจะบ้ากะละมังมีแต่หลุมศพเต็มไปหมด เราดู ถ้าเสียงดีเราจะไปถ้าเสียงไม่ดีเราไม่ไป โอ้โห ไม่น่าเท่าไหร่เนาะ ไม่น่าไปเท่าไหร่เนาะ อย่าละ เสียงไม่ดี อ้ายมันอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังมันหัวเราะด้วยอ้า ออกไปได้ผีบ้า อี มาอ้วกใส่ทำไมเล่า เฮ้ย มันเหมือนทางเดิมเลยอะ ไปทางไหนวะเนี่ยไปทางไหนมันก็เหมือนกันเนี่ย โอ้ย
With you down the road with Pastor Todd Roberts.
โอเค เสียงดีละ
Now let's get to this letter from Abigail out in Bellevue.
แปลว่าโอเคแล้วโอ เคแล้วโอเคแล้ว
Hello, Pastor Todd Roberts.
เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้อะ
I'm a long-time listener and I love the show.
อะไรอยู่หลังรถ อะ
I listen every day I'm able to, and it's really helped me over the years.
ไม่มีอะไรใช่ ไหม เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว จะใช้เสียงใหญ่สู้ผมอย่างนั้นเหรอผมก็มีเสียงใหญ่เหมือนกันนะ โอเค ได้ไฟฉายได้ถ่านไฟฉายมา แต่มันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ เดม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 จีสัตช่วยด้วย ผมไปมั่วมากตอนนี้ ไปทางตันทางตันทางตัน โอเคโอเคฉันเข้าใจแล้วว่านายจะสื่ออะไรนะฉันชนอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย เดมเดม มาสิ มันไปหลังรถ ไอ้ผีบ้าไอ้ผีบ้าแกทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ย เออถ่านจะ หมดถ่านจะหมด
But you had me thinking all night.
ถ่านจะหมด
Can you help me out?
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เหี้ยทาง เออ หยุดมาได้แล้ว อยู่ใส อ้า เอ้ย เอ้ยมันกลายเป็นยมทูตไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นผีโดจาแคท อันนี้ปะเนี่ยอันนี้เรามาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมันมามันมามันมามา พร้อมสู้อ่ะ อยู่ไหน เอ้ยไอ้ผีบ้า ออกไป เฮ้ยชาร์จไม่พอจีซัส พลังจีซัส พลังจีซัสอ่อนลง ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผมวนเป็นวงกลม <laughs> ผมวนเป็นวงกลม ใช่ไหม ไม่อยากเข้าป่าแล้วอ่ะ มันแคบ มาแล้วมาแล้วมาอยู่หลังรถแน่ อยู่หลังรถแน่ เออ โอ้ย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  เออ ตีตี เก่งจังเลย ผีจอมยุทธ ไปแล้ว เลี้ยวอีกแล้วอ่ะมันให้เลี้ยวอีกแล้ว มีบ้านด้วยครับ มีบ้านด้วย แต่ตอนนี้ก็คือมั่วมากไม่รู้ไปทางไหน มั่วจัด เอ้ยผมมาที่เดิมปะเนี่ย ตรงนี้ตรงที่เราตาย จีซัสอย่ายิ้มให้ผมแบบนั้น <laughs> ไปต่อครับตอนนี้เราเติมแก๊สละ เงี้ยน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  ไปแล้วไปแล้ว อ้าย มาแล้วอยู่ข้างหลัง อยู่ด้วยไปกดทำไม ออกออกกดออก เฮ้ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ผีโดจาอยู่ข้างหลัง เออ <laughs> มันพูดกับผมด้วย ฉันไม่กลัวแกหรอกมาสิ มาสิ ฉันมีอะไร ฉันมีแสงแห่งพระเจ้าอยู่ ไม่กลัว แดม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 อะไรวะ อ้า หนีไป อะไรวะนะ เหม็นปากออกไปซะ แสงแห่งพระเจ้านี่ทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะ โอเคตอนนี้เราปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปได้ แต่ว่าแบตเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว ต้องรีบหาที่เติมครับเอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง กดเลี้ยวมันไม่เลี้ยวให้อ่ะ ทางคนปกติมันไม่ขับไปมันไม่ขับมาทางไหนก็ไม่รู้อุ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว Let's stop เฮ้ยรถจะระเบิด มา ได้เวลาปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ ออกไปซะออกไป Let's go bro ได้เวลาไปต่อ เอ แต่ทำไมแบตจะหมดอะ ไปเติมก่อนได้ปะ เพิ่งเข้าไปเองทำไมแบตจะหมดอีกแล้ว แต่เราต้องรีบหน่อยอุ้ย อันนี้ไปไหนอะไปด้วย อุ้ย ไอ้ผีบ้า ผีไปซะ ลอยมาสักกระสือ no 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 เอ้ยออกไป ออกไป ออกไปนะออกไปนะออกไปนะ เอ้า เหี้ยมันพาวับมาไหนวะเนี่ย ลงนา ทางนี้หรอ ไม่อยู่ดีก็พาวับมาไหนก็ไม่รู้ ลงนาลงนาอย่าบอกนะขับรถเข้าลงนา แล้วใครทำสนามแข่งรถในโรงนาเนี่ย อยากจะถามสักคำ โอ้ย คนยิ่งขับรถไม่แข็งอยู่ เอาสักอย่างเอาสักอย่างเอาสักทาง ขวาร้ายซ้ายดีไปทางร้ายบ้างแล้วกัน มันไปไม่ได้ โอเคมีทางเดียวทางตรงครับ เฮ้ยเสียงใครผีอยู่ด้านนั้นผีอยู่ด้านนั้น no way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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วตรงกลางเลยกัน ไหน ไหนไหนไหนแกอยู่ไหนมาสิ มา แต่ เฮ้ยเหี้ย ตกใจหมด ช่วยด้วย เปิดกระโปรงรถอ๋อ เอ้ย โอ้ย หัวใจจะวาย
Sim.
ทุกคนผมตายแน่ไฟฉายมันหมดแล้วอ่ะ มาแล้ว ขอที่ ตรงนี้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 มีทางบอกแล้วครับ เดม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  เดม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  ไฟฉายหมดไฟฉายหมด ไฟฉายหมดแล้วบัส let stop อีเหี้ยรถเวน แม่ง เบี่ยงอยู่นั่นแหละ เออ เอารถ ผมถ้าผมรอดไปได้ผมจะเอารถไปซ่อม แม่งพาผมเข้าป่าหลายครั้งแล้ว เข้าไปใหม่เข้ามาใหม่ เฮ้ย มันตามเข้ามาตรงจุดพักเราเลยเหรอ เฮี้ยนกันไปแล้วนะ พี่แจ็คครับผมไม่น่ารอดนะ ผมไม่น่ารอดจากป่านี้นะครับ มีหอไอเฟลเล็กๆด้วย <laughs> งั้นก็ไปทางนี้แล้วกัน อีทางใหญ่ รอดตายแล้วรอดตายแล้ว อย่าพาไปทางเล็กๆอีกนะ ไม่เอาแนว ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีป้ายทางนี้มีป้ายลองไปตามป้ายครับ ไปตามป้าย เสียงไมค์ครับเสียงไมค์ครับ ป้ายบอกแค่นั้นนะแม่งทางแยกไม่บอกด้วย อ่ะ ไปทางนั้นเอ้ามาสะพานอีกแล้วครับ แต่ว่าเหมือนจะมีป้ายนะเมื่อกี้ โอเคเจอป้ายเจอป้าย มาแล้วมาแล้วเสียงฮอแห่มาแล้ว ออกไปสักทีมันอยู่ข้างหลัง มา ไอ้ผีบ้าแกอยู่ไหน นี่ นี่แน่นี่แน่ ไหนอยู่ไหน เอ้ย บอกว่าเหม็นปากบอกว่าเหม็นปากบอกว่าเหม็นปาก เอาไป เสียงเล้าหรือมาแล้วครับ โอ้ย ตาย ช้ำในตายละผมเนี่ย แต่บ้าตาย เฮ้ยผมไม่เคยใช้ที่ปัดน้ำฝนเลยเนี่ยผมว่าที่ปัดน้ำฝนมันใช้ตอน โอเคมันลบสีดำๆได้ ตาย ใครบอกให้เข้ามา ไปไหนแล้วเนี่ย มาแล้วมาแล้วมันแห่อยู่ข้างหู แห่ ไปฉาย นี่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  ช่วยด้วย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 อยู่ไหนอยู่ไหน นี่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  นี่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 เป็นไงเล่า โอ้ย มันก็จำสแกร์เก่งเหลือเกิน ต้องจบแล้วแน่ๆ รอดตายแล้วผมว่าผมรอดตายแล้ว ผมรู้สึกว่ามี ไปแล้วครับไปแล้ว
An even bigger show lined up. You can believe it.
ต้องฟังเสียงแห่ครับ
Plenty of surprises.
ถ้ามันแห่อยู่ข้างๆหูเราต้องรีบหันไป
God And remember, we'll always be right here with you down the road.
น่าจะมี end of the road oh shit man รอดตายแล้ว <laughs> โอ้ ก่อนจะจบ เอ้ย Blocks boy เดี๋ยวนะ นี่มันคืออะไรกัน ศพหมูเด้งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันคือสัตว์ตายเหรอใช้แสงตาจีซัดไม่ได้แล้วอ่ะ มันไม่ใช้แล้วครับ อ่ะ หมุนกระจกลงแล้วกัน ผีน่าจะหมดแล้ว เสียงอะไรอ่ะ สวัสดี นายเป็นใคร <laughs> จะ jump scare อะไรอีกไหมเนี่ย ฮัลโหล เอ้า ล้มไปแล้ว อ่อนละทวย อุ้ยโล่งโล่งๆเลยอะ นี่เนี่ย ไอ้กลมๆไอ้นี่แล้วอะ หมู่บ้าน บ้าน อย่ากลับบ้าน อุ้ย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  นี่นี่นี่ อะไรเนี่ย นี่มัน Stranger Things ชัดๆ ใช่ ผมว่า Stranger Things Upside Down Upside Down Upside Down แน่ๆ แล้วไอ้ผีที่มันลอยขึ้นก็คือ โดนเวกหน้า จับตัวไป เป็นกำแพงอะไรอ่ะ ป้องกันไททันเหรอ สูงจัง เสียงรถนี่ไม่ไหวจริงๆ เหมือนเครื่องในจะหลุด <laughs> อุ้ย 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 เดี๋ยวเขาน่าจะทำต่อนะ ถ้าแบบเกมกระแสดี มีไฟอะไรเนี่ย เราขับรถมาไหนวะนะ ขับรถมาในโรงงานร้างเหรอ โอ้ ให้เลือกทางด้วย ตรงกลางไม่เอาอะ ชอบขอบขอบ จบยังเนี่ยฮะ อุ้ย อะไรอะ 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 คืออะไรอะ เสา เครื่องไฟฟ้าเหรอ อันนี้ปะเนี่ยที่ทำให้มันมีผีขึ้นมาเนี่ย จะพาไปไหนอ่ะ เอ้ย เหี้ย What the fuck was that? <laughs> ผมก็ไม่รู้ Block Boys Game ลองไปเล่นดูฮะ เอ้า เดี๋ยวก่อนนะ ฉันว่ามันจบไปแล้วนี่นา ยังไม่จบเหรอ สวัสดี สวัสดี ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มีอะไรใช่ไหม เสียงเปลี่ยนอีกแล้ว เสียงเปลี่ยนอีกแล้ว ไปด้วยกัน เราไปด้วยกัน พี่บาว พี่บาวเราไปด้วยกัน เฮ้ย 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 ลอยมาแต่ไกลเลยเว้ย ไอ้ผีบ้า ไอ้ผีบ้า งงเลย อยู่ดีๆก็มีต่อ มันยังไม่จบนะ มันเล่นต่อได้อีกครับ แล้วมันจะมีตัวหัวขาด เพิ่มมาอีก <laughs> รู้สึกจะหลอนตั้งแต่เริ่มเล่นเลยอะเมื่อกี้ แต่ผมก็เอาแค่นั้นก่อนนะ ถ้าเล่นนี่นานแน่นอน แล้วมันก็เปลี่ยน จาก AM กลายเป็น AG ด้วยครับ เอาเข้าไป หลอนไม่มีที่สิ้นสุด ผมว่าผมน่าจะตายไปในเกมแล้ว <laughs> โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ